พี่น้องกับช่องงอนในและเพื่อน Official ครับ
อีหลามีหยังมาเซอร์ไพรส์ไอ้ยาวว่าสั่นว่า
เออ
เดี๋ยวรอไปเอาแป๊บหนึ่ง
ช่างวะ
อืมรอรออีหลาไปเอามาแป๊บหนึ่งครับ
รอรอตื่นเต้นตื่นเต้น
ตี
ไหนตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้น
ตีเตียนเตียนด้วยเฮ้ย
ตึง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 
ดึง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  ดึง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 เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไอ้ยาไอ้ยามาเยี่ยมฮอดบ้านอีหลาเลยมีของมาเซอร์ไพรส์ว่าสั่นว่า
เอ๊ะ มาแล้วครับพี่น้องรอเบิ่งเลยครับ ว่าที่มีอ้าวมาแล้วครับ
มาแล้ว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 
อุ้ยบ่เป็นสิใส่ได้อยู่บ่
อีหยังเนี่ย
ครูใหญ่
ได้อยู่ครับ
อ้าวบัดอะเออได้ใส่คือหมูแล้วบัดอะอ้าว
โอ้ใส่เลยพอดีว่ะ
พอดี พอดีเลย
เอ
อ่า
อ เอาทีมเอาทีมเอาทีม
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอาทีมเออ
ไอ้โลไอ้โลบอกว่าที
โอ้พอดีเลยพอดีเลย
เอเออได้ใช้คือหมูแล้วบัดอะ
เนี่ย
ดีใจวะ
ดีใจดีใจพบทีมเจ้ากัน
ครบทีมแล้ว
เมืองไงวะ
เนี่ย
ครบทีมแล้วครบทีมแล้วอ่าสุดยอดอันนั้นก็ใช้คือกันนั่น
โอ้อันนี้ก็คือกัน
เออ
อ่าลูกพ่อโจมันวะนี่
ลูกก็อยู่
ลูกพ่อโจจัง
สีคือกันบ่
สีไก่เคียงครับ
คนละสี
ใกล้เคียงอยู่
ไก่เคียงไก่เคียง
เขียนกัน
เออแกงเดียวกันแล้วบาดเนี่ยมา
แย่งเดียวกันแล้ว
เออ เขาท่าปะ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
เอ
เซอร์ไพรส์เลยเนี่ยเป็นเป็นลูกพ่อโจ
อ
แต่ว่าล่ะใส่เบอร์ใส่เบอร์เดียวกันเนาะเนาะลองใส่มา
แล้วเด้เนี่ย
เอาบ่เป็นสิใช่เดียวกันสิ
เออใส่เดียวกัน
เอาแลกแลกกันแลกกัน
แตกแตก
บ่บ่บ่ได้อยาก
โอ้เจ้เออ มันมันน่ะเป็นแบบ อันนั้นเนาะคือจังไอ้โควิดนี่เนาะ
หาพวกอยู่
เป็นหยัง
เอาเห็นผู้หนึ่งใช้มันก็อยากใช้นำเด้
จี้
เออ
มันติดกันนั่นบ่
ดีเนาะดี
เป็นเพ ตีดู
จี้
<laughs> ตีดู
ตี
เอออุ้ยตีดู
ตี
เออ
ทีมงานตัวเอง
ใส่ไปเด้
เออมวนมวน
ไอ้ลูกพ่อโจต้องใส่คือคือพ่อโจแมันบ่
อเดี๋ยวเขาดงเขาดงสิเห็น
แม่นครับ
ได้ยินบ่
ต้องใส่คือเล่าน่ะ
เขาดงสิได้เห็น
อ่าเขาโดมต้องเห็นมันปะ
อ่า เขาโดมต้องเห็นมันบ่
เห็นเห็น
เขาโดมต้องเห็นห้ามทิ้ง
เห็น
เออ
โอเควะขาดก็ต้องห้ามทิ้ง
เห็น ก็ก็อีกอย่างหนึ่งย่านลูกน้องขับไปความ ปัญหาย่านลูกน้องขับไป
เออ
อ๋อ
เออนี่ดิ
เดี๋ยวคอยจัดการเอง
เออเดี๋ยวเช็คกัน
อืมหมกเลยหมกใส่หยวก
หมกเพียง หมกเพียงหวก
บอกคอยคอยหมกจอไหม
ว่า
<laughs> โอ้ท่านจบแม่
ไอ้ย่ามาแต่ยโสแม่นบ่
แม่นครับยโส
โอ้คืออยู่ใกล้ๆกันนี่เด้อแม่นปะ
อ๋อ
ครับยโส
ให้ไปหับเบิดนะ
นี่บ้าวผู้ไทยนี่
เอาติ
เป็นอย่างบ้าวผู้ไทยนะ
ไปเองนี่ติ
ไปเองแล้วไปครับ
มีคำสั่งกันบ่
เออความสร้างบท
ขี่รถยังไป
ขี่เหมาแท็กซี่ไปเหรอเหมา
ครับ
โอ้
แท็กซี่เพิ่นไป
เอาไปฮู้จักกันจั่งใด
เหตุการณ์ตอนแกตอนไปร่ำอยู่บ้านนะ
มามาอยู่ใกล้ๆมันรู้ขันหันวะ
เออ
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 ไปร่ำอยู่ปันทงน้องโอ่งไหมอยู่ยโสนั่นแหละ
ให้เรานั่งให้เรานั่ง ไงวะ
ไปรู้จัก
เอาเอา
ให้เรานั่ง
นี่
เอาไปนั่งไปนั่ง
เพราะตอนนั้น
สัมภาษณ์ไงสัมภาษณ์สัมภาษณ์พิเศษ
ตอน
เอาสัมผัสสัมผัสดู
สัมภาษณ์พิเศษสัมภาษณ์พิเศษ
ไอ้ตอนนั้นพ่อโจเพิ่นมีซิงเกิลอิหยังวะฮักน้องสองเมาแม่นบ่
อืม
เออ
แม่นพอดีเพิ่นไปเล่นอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่แถวบ้านอยู่บ้านนั่นแหละ
อืม
ก็เลยย่างไปโทมพอดีประมาณตีสองตีสองก็เลยไปโทมเพิ่นกำลังสิเล่นไอ้อิหยังวะ MV อ่า MV
บ่บ่เพิ่นกำลังสิถ่ายแบบ
อิหยัง คอนเทนต์อ่า
คลิปคลิปคลิปสั้นโปรโมตโปรโมตเพลงเพิ่นนะ
อ่า
เพิ่นย่างไปพอดี เอาบ่ต่อ
ก็เลยไปโทมก็เลยไปโทมบัดมันก็เลยเอิ้นไปเล่น
อืม
แม่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่าอยากมาอยู่นำบ่จั่งซี้เพราะว่าในใจอยากอยากไปอยากมาอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
อืม
แม่นหลายหลายปีแล้วคุยนำเพิ่นแต่ตอนเพิ่นยังไม่มีฮอดรถแห่
อ๋อ
ก่อนก่อนโควิดพร้อม
อ๋อ
แม่นก่อนโควิดพร้อมสิคุยนำเพิ่น
ทักไปในแชตแม่นบ่
แม่น
อืม
เอ้า
แล้วบ่ตอบจักเที่ย
ฮะ
บ่ตอบจักเที่ย
แม่นบ่ตอบบ่เที่ยครับถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ตอบกับอีกอย่าง คนคนบ้านเราก็ก็บ่อยากให้มาจั่งซี้แหมมันก็
อืม
เป็นห่วงเพิ่นก็เลยตัดสินใจมาบัดก็ตัดสินใจมาช่วงปิดฤดูกาลพอดี
อืม
มันก็เลยได้มาอยู่นำสาวน้อยเลย
แม่นครับคัน
อืม อืม
เอา
มันตัดช่วงนั้นสินใจช่วงไอ้เพิ่นไปเล่นอยู่ยโสก็มามื้อนั้นเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าแม่น
อืม
ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจอยู่ดีใจ
บ่
อืม
ของแท้เลย
ทางบ้านทางบ้านมีไผอยู่แหน่ปู่
ทางทางบ้านก็มีอากับ ไอ้ลุงกับเอื้อยครับ
อ๋อ เอื้อยเอ้า
อยู่บ้าน
แล้วเอื้อย เอื้อยของอ้ายยาวนี่ส่ำอ้ายยาวบ่
คือเอาเอาง่ายง่ายซะแบบประมาณว่าอยู่กับอา
เพิ่น เพิ่นสูงบ่หรือเพิ่นคือกัน
สูงอยู่เป็นคนปกติ
คนปกติ
อ๋อ
อันนี้บ่ปกติติ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่อันบ่เสียเสียแม่น
เอานั่งดูนั่งเก้าอี้ได้บ่
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้วนะก็เลยเพิ่นก็อยู่นำอยู่นำกันสี่คนสี่ห้าคนนี่ล่ะครับกับหลานผู้หนึ่ง
เออ
เอ้า แล้วอ้ายยาวเป็นหยังอ้ายยาวคือออกมาจั่งซี้ อ้ายยาวออกมาครึ่งเดียวหนึ่งแม่นบ่
อืม
ก็แม่น
อีกครึ่งหนึ่งไว้ใด
มื้อหนึ่งเอาไปไสบุ <laughs> ครึ่งหนึ่งออกมาบ่แล้วบ่บ่สุด
เฮ้อ
นี่ล่ะแบบว่าแบบแบบว่า
เฮ้อเฮ้อ กบห้องแล้วทราบเว้ย
คุยกับเพิ่นไปโดนแล้ว
แม่นคุยนำเพิ่น
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดย่างไปหาหลังร้านผู้เดียวบ่
แม่นพอดีมื้อนั้นเพิ่นไปเล่นยโส
อืม
ก็เลยไปประมาณไปตลอดตีสองตีสองตีสามประมาณนี้ล่ะ
อืม
พอดีไปโทมกำลังเล่น
อืม
เอ้า ถ้าสมมุติให้ไปขึ้นอันนั้นมวย
อืม
กล้าตีบ่
ตีมวย
ตีมวยกล้าบ่
ตีมวย
ถามว่ากล้าบ่ก็คันคันสูงหลายก็พ้อ
คันคันท่อกันเนี่ยคันท่อกันเนาะ
เอา
เพิ่นน่ะ
เอาเลยแมันบ่
เอาเลยแม่นบ่
มาเลยแมันบ่
มีเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ของแท้วะ
เอาเรื่องวะ
แต่ว่ากล้ามเลาหลายเดะไอ้ยาว
จั่งใดล่ะจั่งสิหาคนสำรวจได้
อุ้ย
เป็นมัดๆพู้นเดะ
โอ้โลโลแข็งอีหลีดิแบบ
สามสิบโลครับไอ้ยาวท่าเลย
อืม
เออ
ดู
ผู้ใดสามสิบโลมาเลย
เอา ยามเรานอนเอาเจ้านอนไหนคือเล่าบ่ล่ะเอา
ว่าจั่งใด
นอนหมูบจังซี่เอา
โอ๊ย
ซัดซัดขาอยู่จังซี่ก็นอนลงจังซี่เอา
เอ้า
อันมันอยากนอนมันหลับปกติอยู่เอาเอาคนมันอยากนอนมันหลับท่าใดก็หลับแม่น
เบิดขึ้นเนาะ เฮีย
อ้าว
อี
ว่า
เรื่องอะไรเนี่ย
เมื่อคืนนี่นอนตากฝนนะเสื้อผ้าเปียกแบบ
เออเปียกเบิดเลย
เอานอนอยู่ไส
ตื่นเช้าขึ้นมา
นอนอยู่ข้างหลังหลังครัวใหม่แหมเห็นบ่
นอนอยู่หลังครัว เห็นเห็นบ่หลังครัว
หลังครัวใหม่แหมที่เพิ่นเฮ็ดใหม่อยู่ข้างบ้านพ่อโจแหม
ข้างหลังหม้อง
เอาแล้วไปนอนกันจั่งใด
ก็นอนสามคนนี่แหล้วเออ
เอาก็เปิดพัดลมเปิดอิหยังนั่นล่ะ
เอาบ่ได้
ดังเปียกจังลุกได้บ่ขึ้น
มีว่าเอาเปลไปนอนเนาะมีเปลมีหยังล่ะ
เอาเปลเอาพวก
พอลงไป
ที่นอนพัดลมไปไว้
กระปูกระเบื้องไว้อะแบบอย่างดีเลยล่ะเออเป็นตานอนเนาะแม่นก็เลยไปนอน
เออมันมีข้างหลัง
อืม
อา
โอ้ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นทั้งยามเป็นทั้งตลกบ่
ฝนตกเปียกแล้วยังนอนเซย
แม่นเป็นไอ้
เป็นได้ เป็นเบิดซุอย่างแล้วตอนนี้
อืม
นอนหม้องใดล่ะ กำลังคิดอยู่หม้องใด
ข้างหลังครัวที่ครัวสั่งไงอ่ะ
ครัวสร้างใหม่แหม
คิดคิดคิดเดี๋ยวเอ้ยอาจารย์บอกคนถ่ายรูปให้เบิ่งไป บอกให้แป๋วถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
เอ้
นี่นะ
วันที่ยี่สิบสามถ่ายโปสเตอร์นำเขาบ่
ย
ถ่าย
ถ่ายแล้วเนาะเราบ่ทันมีรูปเลย
เออ
แม่นไปถ่ายครับ
แต่งหน้าแล้วแบบหล่อหล่อเด้อ หล่อหล่อหรือตลกดี
แต่ว่า เออเบิดรอดล่ะ
เบิดรอแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดรอด
เพิ่นว่าจั่งซี้เหรอ
แต่งตลกบ่
เบิดบ่
เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิไปเสริมดังเด้อุ๋งอิ๋ง
แม่น
อืม
อ่า
หาเงินเสริมหาเงินเสริมดังเลย
หาเลยเสริมดัง
เงินเสริมดังเลย
แต่ความสูงพอใจแล้วซั่นว่า
โอ้
แม่น
เอาส่ำนี้ล่ะ ยังบ่หลาย เอาส่ำนี้เลย
เออเห็นบ่
อืม
คือน่ะ
เบื่อ
ดังปกติเดะนี่
แม่น
บ่
มันมีดังอยู่เดะ
ครับ
แต่เกิดมันบ่
แม่น
เงาะในวัน
ก็มีดังอยู่เดะ
ก็
เพราะคนบ่มีดังสิหายใจได้ติ
เออ
แม่น
แทด <laughs> ตบมือให้ตบมือให้เออตบมือให้
เออ
เออเข้าท่าว่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
ไปเสริมอิหยังดัง
อืมๆๆ
แม่นบ่เสริมหยังครับ
อยากรออยากรอ
โอ๊ยส่ำนี้ล่ะเรา แบบธรรมชาตินี่ล่ะ
อา
ครับ
เออ
โอ้อาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าจั่งมาพบพ้อกันใหม่ครับผม
โอ้